อ่ะอีกข่าวหนึ่งได้อีกข่าวหนึ่ง
อ่ะ ได้ได้ข่าวหนึ่งค่ะ มาดูข่าวนี้นะคะทุกคนกลัฟคณาวุฒินะคะ ฟุ้งเพิ่งผ่านครบรอบ สาม ปี ลูกบอลของบิ๊กกลัฟนะคะ ไปดูคลิปกันเลยดีกว่าว่าเขาจะพูดว่าอะไร
ครับ
ใช่ก็ดีใจมากๆครับผมแล้วก็ผ่านไปเร็วมากคือเรารู้สึกเหมือนกับว่าเราเพิ่งจะทำฉลองครบสองปีไปเองแต่ว่าตอนนี้ครบรอบสามปีแล้วแต่เขาก็อย่างว่าเขาบอกว่าเวลามีความสุขมันจะผ่านไปเร็วใช่ครับก็ดีใจที่พี่แบบพี่ๆแฟนคลับเขาคอยให้กำลังใจคอย support เรากันมาตลอดสามปีเลยครับผมโอ้ก็มาไวครับเรียกได้ว่าทุกๆอย่างมาไวมากทั้งเรื่องละครทั้งเรื่องภาพยนตร์แต่ก็ก็คิดว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสของเราที่เราจะได้ลองทำอะไรใหม่ๆที่ที่เรายังไม่เคยได้ลองทำครับผมก็ถ้าถามว่ากดดันไหมก็นิดนึงครับผมเพราะว่าพี่ๆภายในช่องพี่ๆผู้ใหญ่ในช่องเขาก็อาจจะเห็นศักยภาพอะไรในตัวเราเนี่ยแหละครับเลยเลือกให้เราเนี่ยได้มาทำทำในหน้าที่ณตรงนี้แต่ว่าเราก็จะพยายามทำออกมาให้เต็มที่เพื่อไม่ให้พี่ๆผู้ใหญ่เขาผิดหวังแล้วกันครับปรับตัวยังไงก็ต้องทำตัวให้พร้อมที่สุดครับอันนี้อันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากๆเราต้องพยายามทำตัวให้พร้อมมากที่สุดเพื่อที่ว่าเราพอไปเจอกับพี่ๆที่เขาเป็นนักแสดงที่แบบเป็นมืออาชีพหลายๆคนอย่างเงี้ยเราพี่ๆเขาจะได้ไม่ต้องมานั่งรอเราอ่าใช่ครับก็มีเริ่มเริ่มเริ่มติดต่อกันมาเข้ามาบ้างแล้วครับผมเกี่ยวกับเป็น fan meeting กับพี่ๆแฟนคลับที่เป็น inter fan นี่แหละครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างตอนนี้บวกกับคิวของเราด้วยก็อาจจะรอรอนิดนึงครับแต่ว่าน่าจะมีโอกาสได้เจอกันแน่นอนครับ
อ่านี่ในงานแถลงข่าวนี่ไง
ใช่
บัวผันฟันยับ
อ๋อ
เออแต่น้องกัฟตะกี้ที่เขาบอกอ่ะเขาเขาโชคดีมากพอเขาไปอยู่ช่องสามปุ๊บเนี่ยเขาได้มีโอกาสแสดงทั้งละครและภาพยนตร์ละคร่
อืม ใช
ก็ได้ประกบนางเอกตัวแม่คุณเจนนี่เทีย่นโพสุวรรณ
ใช เขาบอกว่าเหมือนผู้ใหญ่ให้โอกาสได้ประกบกับนางเอกต้น
เออแล้วพอเป็นภาพยนตร์อีกนี่ช่องสามร่วมกับ M Picture ด้วยนะบัวผันฟันยับไปแสดงคู่กับคุณแอนทองประสม
ๆอืม จริงเหรอ M Picture เลยเหรอ
ใช่ M Picture บัวผันฟันยับชื่อแค่เรื่องก็อยากดูแล้วแต่คิดว่าพี่แอนก็ต้องเป็นบัวผันแต่เห็นบอกมีย้อนยุคมีตอนนี้ก็ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการเวิร์กช็อปละลายพฤติกรรมกันอยู่อ่าก็เป็นกำลังใจให้น้องกัฟนะครับ
อยากดูแล้ว อืม อืม อื ม ใช่แล้ว
อ่ะ